สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเช้าวันนี้เป็นเช้าวันจันทร์ เราจะพูดถึงเรื่องของ สิ่งที่มนุษย์ทุกคนนะครับส่วนใหญ่เนี่ย จะหากัน นั่นคือความยิ่งใหญ่ครับ คนโง่คนฉลาดคนมีปัญญานั้นเห็นความยิ่งใหญ่แตกต่างกันนะครับ คนโง่เห็นว่าตัวเองยิ่งใหญ่ จึงจมอยู่ในตัวตนที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่เลย และเขา จมอยู่ในตัวตนอันกระจ้อยร่อย เขาอยู่ท่ามกลางเอกภพจักรวาลที่ไร้ขอบเขต สำหรับคนโง่เป็นเช่นนั้น แต่คนฉลาดเห็นว่าธรรมชาติจักรวาลนั้นยิ่งใหญ่ ก็หวาดกลัวเทิดทูนธรรมชาติ แต่ส่วนใดที่ตัวเองเข้าไม่ถึง ก็โยนไว้ ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่คนเจ้าปัญญา เขาเห็นว่าความบริสุทธิ์ยิ่งใหญ่ เพราะทั้งตัวเอง ทั้งจักรวาล และวิญญาณทั้งหลาย เขารู้ว่าล้วนมีเป้าหมายสูงสุด ก็คือความบริสุทธิ์ที่แท้จริง ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาพระคัมภีร์นะครับขอเรียนเชิญพี่น้องที่จะร้องเพลงนมัสการสรรเสริญพระเจ้าก่อนนะครับเชิญครับ
ขอพระพรจากเบื้องบนลงมาให้ใจข้าล้นเหมือนลำธาร ของทุกสิ่งที่ข้าได้มีอยู่ล้วนพระองค์เป็นผู้ประทาน โมทนาพระคุณพระเยซูด้วยขับร้องบทเพลงถวาย ข้ายืนอยู่บนศิลามั่นคงคือพระองค์ผู้รักมากมาย ในอดีตทรงช่วยให้มีชัยเดี๋ยวนี้ข้าจึงพึ่งอาศัย ขอทรงเมตตาข้าเสมอไปคำทรงช่วยจนถึงวันตาย พระเยซูทรงติดตามหาข้าเมื่อลงไปจากทางสวรรค์ พระองค์ทรงเป็นความรักยิ่งใหญ่ไถ่ด้วยโลหิตอัศจรรย์ ข้าเป็นหนี้พระคุณพระเยซูเพราะทรงพลีชีวิตเพื่อไทย ขอให้ความดีของพระองค์นี้ตรึงดวงใจข้า จนวันตาย พระองค์ทรงรักข้าเสมอไป แต่ข้าเพลอมากลืมพระคุณ ตั้งแต่นี้ไปขอถวายตัวกับพระองค์จนชีพวางวาย พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณเป็นประธานของสิ่งทั้งหลาย ถ้าพระองค์ไม่เสด็จมาช่วยข้าต้องมวยอยู่ในอาบาย ขอเอ็นดูข้าขอเอ็นดูข้าพระองค์เดียวมีฤทธิ์ช่วยได้ ขอเมตตาข้าขอเมตตาข้าพระองค์เดียวมีฤทธิ์ช่วยได้
พี่น้องครับเรามาดูกันครับว่าพระคัมภีร์ได้สอนเรื่องความยิ่งใหญ่ ไว้อย่างไรครับ ความหมายของความยิ่งใหญ่ในพระคัมภีร์นั้น เริ่มต้นอย่างนี้ครับว่าสมมุตินะครับว่าเราอยู่ในห้องเรียน และเป็นจุดเริ่มต้นของชั้นเรียน อาจารย์ก็ถามลูกศิษย์ครับ ใครอยากเป็นใหญ่ ใครอยากยิ่งใหญ่ให้ยกมือขึ้น พี่น้องว่าถ้าพี่น้องเป็นนักเรียนเนี่ย จะยกมือขึ้นไหมครับ แน่ใจครับ ยกมือไหมครับ ผมแน่ใจว่าหลายหลายคนท่ามกลางเราก็จะยกมือ แต่ปัญหาก็คือว่า เรานิยามความยิ่งใหญ่ ไว้อย่างไรครับ เพราะบางคนอาจจะนิยามความยิ่งใหญ่ผิดไป เพราะว่าเขาได้รับอิทธิพลทางโลก และอิทธิพลทางโลกนั้นได้รบกวน ความ คิดจิตใจของเรา เพราะมันแทรกซึมเข้ามา ที่จะรบกวน ความคิดแบบพระคัมภีร์ครับ ความคิดแบบพระเจ้า คำถามที่แท้จริงจึงกลายเป็นว่าการเป็นผู้ยิ่งใหญ่หรือความยิ่งใหญ่นั้นมันหมายความว่าอย่างไรกันแน่ เรามาดูนิยามของโลกก่อนนะครับนิยามของโลกนั้น กำลังพูดถึงความยิ่งใหญ่ ในแง่ของการมีมาก มี ระดับสูง มีพลังมาก มีความเข้มข้นเข้มแข็งมาก รุนแรงมาก มีความวิเศษโดดเด่นดีเป็นพิเศษ นี่คือความยิ่งใหญ่ ที่ถูกนิยามไว้ แต่ว่าดูเหมือนครับว่า จะเป็นที่นิยมกัน ว่าเราอยากจะพบกับความยิ่งใหญ่ และกำหนดว่าความยิ่งใหญ่นั้นถือว่าเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จอย่างหนึ่งครับ ไม่ว่าเราจะมีอำนาจมากๆมีเงินทองมากๆมีสถานภาพในสังคมมากๆสูงๆโลกก็จะเรียกว่าคุณคือผู้ยิ่งใหญ่ และก็บางครั้งบางโอกาสครับ ไม่ใช่บางคนเกิดมายิ่งใหญ่นะครับ บางคนนั้นบรรลุถึงความยิ่งใหญ่ มีความยิ่งใหญ่ เพราะว่าพวกเขาประสบความสำเร็จ เขาประสบความสำเร็จ เขาจึงเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ครับ เชคสเปียร์นะครับ กล่าวว่าความยิ่งใหญ่ในสายตาชาวโลก เกี่ยวข้องกับทรัพย์สิน วัตถุและความสำเร็จ ไม่มีอะไรผิดปกติกับสิ่งเหล่านี้ครับ แต่จริงๆแล้ว เป็นคำจำกัดความของความยิ่งใหญ่ที่ถูกต้องหรือเปล่า เชคสเปียร์ถามอย่างนั้นครับ ทุกวันนี้มีโค้ช มีการอบรมมากมาย ที่พยายามที่จะผลักดัน ให้คนเข้ามาร่วมเพื่อที่เขาจะประสบความสำเร็จเพื่อที่เขาจะยิ่งใหญ่ แต่สิ่งที่พระคัมภีร์สอนเกี่ยวเรื่องความยิ่งใหญ่นั้นมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ พระคัมภีร์ไม่ได้ให้ความสำคัญ ของนักเตะที่ทำแฮตทริก พระคัมภีร์ไม่ได้ให้ความสำคัญของนักธุรกิจที่มีเงินเป็นหมื่นเป็นแสนล้าน พระคัมภีร์ไม่ได้ให้ความสำคัญของผู้ปกครองหรือนักปกครอง ที่ปกครองประเทศที่ยิ่งใหญ่ แต่พระคัมภีร์กล่าวว่าผู้ที่ยิ่งใหญ่หรือคงความยิ่งใหญ่นั้นก็คือคนที่ต่ำต้อยเป็นคนที่ถ่อมใจเป็นคนที่อ่อนสุภาพครับ นั่นคือความหมายของความยิ่งใหญ่ในพระคัมภีร์ ขออนุญาตยกตัวอย่างยากอบและยอห์นครับสาวกสองคนของพระเยซู เขาต้องการความยิ่งใหญ่ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับเขากระหายชื่อเสียง และอยากจะมีสถานะสูงอยากจะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังพระเยซูได้รับการยกย่องจากพระเยซูเขาหิวกระหายความยิ่งใหญ่มาก ถึงขนาดที่แม่ของเขาต้องมาพูดกับพระเยซู ว่าขอให้ลูกของเธอนั้น นั่งอยู่ข้างขวาคนหนึ่ง นั่งอยู่ข้างซ้ายของพระเยซูคนหนึ่ง เมื่อพระเยซูปรากฏในพระสิริของพระองค์ เรื่องราวนี้บันทึกอยู่ในพระธรรมมาระโกบทที่สิบข้อที่สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ดนะครับ และนี่คือตัวอย่างความปรารถนาที่เย่อหยิ่งในจิตใจของพวกเขาที่แสดงออกมาอย่างชัดเจนครับ ถ้าพวกเขาสามารถขออะไรได้จากพระเยซู พวกเขาไม่ได้ขอพระพรไม่ได้ขอความชื่นชมยินดีไม่ได้ขอความโปรดปรานไม่ได้ทูลขอความเชื่อศรัทธาไม่ได้ทูลขอความบริสุทธิ์หรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่ครับ ยากอบและยอห์นนั้นต้องการอย่างอื่นก็คือต้องการความยิ่งใหญ่ความรุ่งโรจน์ ง่ายนะครับที่เอาชนะเพื่อนๆของตัวเอง และปรากฏเป็นผู้ชนะในการแข่งขัน กีฬาทั้งหลาย ง่ายครับที่จะ เหยียบคนอื่นขึ้นไป ถึงความสำเร็จ ด้วยความเห็นแก่ตัว แต่ว่ายากครับในการต่อสู้กับความทะเยอทะยานและหยิ่งยโส บางครั้งนะครับเราอาจจะมีแรงจูงใจจากเหตุผลที่เห็นแก่ตัวนะครับ และตลอดชีวิตของผู้คน เราอยู่ในการต่อสู้อยู่ในสงคราม กับตัวเองครับกับความเห็นแก่ตัวของตัวเอง ขอบคุณพระเจ้านะครับที่พระเยซูทรงอดทน ต่อคำขอของยากอบและยอนที่เต็มไปด้วยความเย่อหยิ่ง และพระองค์ก็ทรงอดทนกับเราเช่นเดียวกันครับ ก็ในท่ามกลางเราหลายหลายคนนะครับ เราหิวแสง เราต้องการหน้าตาเราต้องการ glory หรือเกียรติยศชื่อเสียง เราต้องการประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะด้วยวิธีอะไรก็แล้วแต่ แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราพระองค์ ให้โอกาสเราเสมอในการกลับใจครับ ในพระคัมภีร์มาระโกบทที่สิบข้อสี่สิบสองถึงสี่สิบสามนะครับ ซึ่งเป็นพระคัมภีร์ที่เป็นหัวใจของการรับใช้เลยทีเดียว โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าครับ พระเยซูจึงทรงเรียกเขาทั้งหลายมาตรัสว่า ท่านทั้งหลายรู้อยู่แล้วว่าคนที่นับว่าเป็นผู้ครอบครองของคนต่างชาติย่อมเป็นเจ้านายอยู่เหนือเขาทั้งหลาย และพวกที่เป็นใหญ่ก็ใช้อำนาจบังคับพวกเขา ในพวกท่านจะไม่เป็นเช่นนั้น แต่ถ้ามีใครต้องการจะเป็นใหญ่ท่ามกลางท่าน คนนั้นจะต้องเป็นผู้ปรนนิบัติของท่านทั้งหลาย ขออ่านประโยคสุดท้ายซ้ำอีกรอบนึงครับ ถ้ามีใครต้องการจะเป็นใหญ่ท่ามกลางท่าน คนนั้นจะต้องเป็นผู้ปรนนิบัติของท่านทั้งหลาย หลายครั้งนะครับพี่น้องครับ เราต้องต่อสู้กับความทะเยอทะยาน เราต้องต่อสู้กับแรงจูงใจที่เกิดจากความเห็นแก่ตัว เราจะต้องต่อสู้กับการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เราบางครั้งต้องการสิ่งดีๆด้วยเหตุผลที่ไม่ถูกต้องต้องต่อสู้กับสิ่งเหล่านั้น ขอบคุณพระเจ้านะครับ เรื่องของความยิ่งใหญ่ พระเยซูบอกว่าผู้ใดต้องการความยิ่งใหญ่ เขาจะต้องเป็นผู้รับใช้ ความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงคืออะไรครับ ความยิ่งใหญ่ที่เรียกว่า true greatness คืออะไรครับ คำตอบก็คือความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงตามที่ได้เขียนไว้ในพระคัมภีร์คือการถ่อมใจรับใช้ผู้อื่นเพื่อถวายเกียรติพระเจ้า นี่คือการแสดงออกถึงความอ่อมน้อมถ่อมตนที่เรียกว่า meekness หรือความอ่อนโยนอย่างแท้จริงจากใจจริงและนี่คือความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงตามที่พระเยซูได้ทรงกำหนดไว้ครับ ฉะนั้น เมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเยซูคริสต์เจ้าของเรานั้นได้กำหนดนิยามของความยิ่งใหญ่อย่างสมบูรณ์แบบว่าความยิ่งใหญ่คือ สิ่งที่เราแสดงออกด้วยการรับใช้เพื่อถวายเกียรติพระเจ้า และกลายเป็นความอ่อนน้อมถ่อมตน กลายเป็นความอ่อนโยน มาถึงตรงนี้นะครับพี่น้อง ถ้าคุณครู ที่กำลังสอนอยู่ถามว่า ใครที่ได้เรียนรู้เรื่องความยิ่งใหญ่อย่างถูกต้องแล้ว ใครยังอยากจะเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่อีกยกมือขึ้น พี่น้องจะยกมือขึ้นไหมครับ คนโง่นะครับหลงผิดคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่ ก็เลยจมอยู่กับตัวตนที่กระจ้อยร่อยริด ท่ามกลางความใหญ่โตของสิ่งแวดล้อมและจักรวาลที่ไร้ขอบเขตจริงๆ แต่คนฉลาดครับ เขาเห็นว่า ธรรมชาติรอบตัวของเขาจักรวาลเขายิ่งใหญ่ เขาจึงเทิดทูนผู้สร้างเขาจึงยำเกรงพระเจ้า แต่คนที่มีสติปัญญานะครับ เขาเห็นความบริสุทธิ์ความชอบธรรม เป็นความยิ่งใหญ่ครับ เขาเห็นว่าความถ่อมใจ เดินนำหน้าเกียรติ เขาเห็นว่า สิ่งที่เขาจะต้องแสดงออกคือความอ่อนสุภาพ เป็นเครื่องมือที่จะนำเขาสู่ความยิ่งใหญ่ในนิยามของพระเจ้า ฉะนั้นตัวของเขา สิ่งแวดล้อม และทุกอย่างที่เป็นเขา มีเป้าหมายสูงสุดอยู่ที่ความบริสุทธิ์อันยิ่งใหญ่ รู้ว่ามนุษย์ทุกคน จะต้องดำเนินไปอยู่ในเส้นทางนี้ เมื่อพบกับพระเจ้า เขาพบกับความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ก็จะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของเขา กลายเป็นการทำให้เขาเป็นผู้รับใช้พระเจ้า เป็นผู้รับใช้เพื่อนมนุษย์ และก็สามารถที่จะนำความยิ่งใหญ่อันเกิดจากความอ่อนน้อมถ่อมตน ความอ่อนโยน ที่เกิดจากภายใน อย่างไม่ได้เสแสร้ง แสดงออกมาให้ผู้คนได้สัมผัสถึงความยิ่งใหญ่ที่แท้จริงที่อยู่ภายในครับ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้อง และ ผมเอง ที่เราจะแสวงหาความยิ่งใหญ่แบบองค์พระผู้เป็นเจ้า นั่นก็คือความถ่อมใจ อาเมน